สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม Streaming นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งโปรแกรม Streaming นี้เป็นโปรแกรมที่นิยมกันมากในการซื้อขายหุ้นนะครับ เป็นโปรแกรมยอดนิยมเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ นี่คือโปรแกรม Streaming นะครับ เป็นโปรแกรมที่เราใช้สำหรับซื้อขายหุ้นนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนนี้ครับเป็นส่วน Favorite ครับ เป็นส่วนที่เราจะเพิ่มหุ้นเข้ามาเพื่อจะดูรายตัวนะครับ เราสามารถเพิ่มหุ้นเข้ามาได้รายตัวได้ Favorite ละ 10 ตัว มันมีทั้งหมด 5 Favorite ก็ประมาณ 50 ตัวนะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มใช่ไหมครับ เราก็กดที่ Add ได้เลย แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นที่เราต้องการใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็น user ที่ผมสร้างขึ้นมาเองเป็น user จำลองนะครับ ไม่มีผลในการซื้อขายหุ้นนะครับ ถ้าใครจะเพิ่มนะครับ เพิ่มได้ที่เมนู Market ครับ เสร็จแล้วเรากด Add ครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นได้เลย สมมุติว่าผมพิมพ์ว่าปตท. หุ้นปตท.ก็จะมานะครับ เห็นไหมครับ ราคาล่าสุดก็จะอยู่ที่ 39.50 มีการบวกอยู่ 50 ตังค์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณ 1.28% นะครับ ตอนที่ผมบันทึกเนี่ยตลาดยังปิดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะเพิ่มหุ้นเข้าไปอีกก็พิมพ์ชื่อหุ้นได้ กดที่ Add แล้วก็พิมพ์ชื่อหุ้นได้เลยครับ เอาหุ้นที่เราต้องการไว้ดูเป็นหุ้นในดวงใจอย่างนี้ก็ได้ครับ เราก็ได้ดูแรกๆได้เลย สมมติอยากได้หุ้นตัวไหนก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ผม add KTB มาก็ KTB วันนี้แดงอยู่ครับ ผมเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือกราฟเพิ่มไปอีกนะครับ เราเพิ่มได้ประมาณ 10 ตัวใน Favorite ที่ 1 นะครับ ถ้าเราต้องการหุ้นตัวไหนเราก็เพิ่มได้เลยนะครับ สามารถเพิ่มเข้ามาเองได้ โดยพิมพ์ชื่อหุ้นแล้วก็กด Enter แค่นั้นเอง ง่ายมากครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปเรื่อยๆก่อนล่าสุด CPO ครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ ตัวไหนดี ตัว SCB แล้วกันครับSCB ครับ เราสามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ โดยที่มากด Add ถ้าเราจะลบก็ไปกด Edit แล้วกดลบได้เลยครับ ในเมนูตรง Symbol ด้านล่างนะครับ สมมติว่าถ้าผมกดปตท.เห็นไหมฮะ ข้อมูลของหุ้นปตท.จะขึ้นมาเยอะให้เราดูนะครับ ก็จะมี Volume Bid ที่ 39.25 อยู่ที่ 6 ล้านกว่า ก็มี volume 4 ล้านที่จะขายอยู่ที่ 39.50 เห็นไหมฮะ ข้อมูลมันจะเพิ่มมากขึ้น ในส่วนแรก ส่วนแรกจะดูข้อมูลได้นิดนึง ในส่วนนี้จะเป็นข้อมูลที่ดูข้อมูลได้เยอะขึ้นนะครับ มี volume เท่าไหร่ มี high เท่าไหร่ มี low เท่าไหร่ high 40.50 low 39.20 นะครับ สามารถขึ้นสูงสุดได้ 50.50 ลงต่ำสุดได้ 27.50 นะฮะ เห็นไหมครับ ข้อมูลมันก็จะเยอะขึ้น เราก็สามารถเปลี่ยนหุ้นได้โดยที่เราอยากเปลี่ยนตัวไหนเราก็เปลี่ยนได้ นี่คือหน้าจอหลักๆของโปรแกรม Streaming ที่ เขาใช้ในการซื้อขายหุ้นอยู่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอ Streaming ที่เราใช้กันอยู่ ด้านล่างสุดนะครับ เรามาดูเมนู Buy Buy จะเป็นสีฟ้า Sell จะเป็นสีชมพูฮะ Buy Sell จะคนละสีนะครับ แยกให้ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถ ที่จะคีย์เองเนี่ย เราคีย์ผิด จะไม่มีใครรับผิดชอบให้เรานะครับสำคัญมากนะครับ Buy สมมติผมลองซื้อ Buy ปตท 100 หุ้น ราคา 3.90 นะครับ แล้วก็กด Buy อันนี้ผมพิมพ์ราคาต่ำ กว่าที่เขาซื้อขายกันนะครับ มันก็จะบอกว่า Buy ปตท Volume 100 ราคา 3.90 ทั้งหมดจะเป็น 390 บาท ถ้าผมกด Buy เนี่ย มันจะ Error นะครับ เนื่องจากว่าราคาที่มันอยู่บนกระดานตอนนี้อยู่ที่ 39.50 ที่ผมตั้งอยู่มันต่ำกว่าตลาดเกินไปนะครับ มันก็จะไม่ให้นะครับ ไม่สามารถซื้อได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งซื้อตั้งขายได้ มันจะออเดอร์มันจะอยู่ข้างล่างนี้เลยครับ ตรงแถบดำๆนี้แหละครับ ออเดอร์มันจะโชว์ตรงนี้สมมติผมขายเหมือนกันโชว์ให้ดูเลย ขายปตท100 หุ้น ราคา 39.50 ขายเลย ใส่ PIN แล้วก็กดขาย มันก็จะบอกว่าขายปตท volume เท่าไหร่ 100 หุ้น price อยู่ที่ 39.50 เป็นเงินเท่านี้นะครับ กดขายเห็นไหมฮะ ออเดอร์มันจะอยู่ข้างล่างแล้ว แล้วก็เช็คออเดอร์ได้ แล้วก็ตรง status ของผมจะเป็น reject นะครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีหุ้น มันก็จะเป็นการ reject ทันที แต่ถ้าใครมีหุ้นอยู่ก็สามารถขาย มันก็จะ status มันก็จะเป็น queuing หรือเป็นสถานะที่ matching ไปแล้ว แล้วแต่ว่าเราจะซื้อในราคาไหน โปรแกรม Streaming เนี่ยสามารถดูได้ทั้ง set และก็ TFEX นะครับ ถ้าเราอยากดู TFEX เราก็กดที่เมนู TFEX แล้วก็พิมพ์ชื่อซีรีส์ที่เราต้องการที่จะดูได้ ดูได้หมดนะครับ ทั้ง TFEX แล้วก็หุ้น เมนู TFEX ครับ เป็นเมนูที่ทำการซื้อขาย TFEX เหมือนกัน Portfolio ก็จะเป็นพอร์ตตัวเอง ว่าเรามีพอร์ตเท่าไหร่ มีหุ้นตัวไหนบ้าง บวกลบเท่าไหร่ ส่วนเมนูนี้เป็นเมนู quote ครับ เป็นเมนูที่ ดูข้อมูลหุ้นได้เยอะมาก เป็นดูข้อมูลได้ครอบคลุมทุกอย่าง สมมติผมพิมพ์ปตทมาครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลทุกอย่างของปตทเนี่ยจะขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล ซื้อขายข้อมูลช่วงเวลาที่มีการซื้อขาย ข้อมูล กราฟ ข้อมูลกราฟแท่งอย่างนี้ครับ เราดูข้อมูลตรงนี้ได้หมดเลย ว่ามีอะไรบ้าง มี book PE เท่าไหร่PBV เท่าไหร่ เราก็ดูได้ ดูกราฟดูอะไรดูได้หมดเลย ดูช่วงเวลาการซื้อขายได้ฮะ เห็นไหมครับ ส่วนเมนูนี้เป็นเมนูคลิกครับ แต่ผมจะยังไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ แนะนำให้คีย์เองดีกว่า มันจะได้ง่าย ครับ ส่วนเมนูนี้เป็นเมนู bid ครับ เป็นเมนูที่เราจะเพิ่มหุ้นเข้ามาได้ แต่ละตัว จะดู bid offer ได้ 5 ช่อง โทษทีครับ 3 ช่อง แล้วก็เพิ่มหุ้นที่เราต้องการมาดูได้ครับ ผมเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ เราก็จะดูหุ้นได้แต่ละตัวแต่ละตัวเยอะขึ้น ส่วนเมนู ticker เป็นเมนูที่ ใช้ในการดูการจับคู่คำสั่งของตลาด จะรวมทุกตัวของตลาดนะครับ ส่วนเมนูเทคนิคเนี่ยเป็นเมนูดูกราฟ เดี๋ยวผมจะพูดในหัวข้อถัดไปในวิดีโอถัดไปนะครับ การสอนเรื่องกราฟ การดูเทคนิคกราฟ การใช้เครื่องมือ indicator ของกราฟ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วนเมนู Info นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นข่าวสาร เราสามารถดูข่าวสาร ดูหุ้น ดูข้อมูล ข่าวสารแต่ละตัวว่ามันมีอะไรบ้าง ดูข่าว พิมพ์ชื่อข่าวก็ได้ครับ อันนี้พิมพ์ปตท.แล้วไม่มาเลย โอเค ตามหลักจริงๆมันก็จะเป็นข่าวของปตท.แหละครับ อันนี้จะเป็น research ของโบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์นะครับ เราก็พิมพ์ได้ ค้นหา research ได้ ค้นหาบทวิเคราะห์ได้ครับ ค้นไปเรื่อยครับ แล้วก็พิมพ์ไปเรื่อย ค้นหาข้อมูล สรุปกราฟข้อมูลแต่ละอย่างอยู่ในนี้หมดครับ เมนูนี้จะเป็นเมนูของ DCA นะครับ ใช้ในการซื้อขายหุ้นออมหุ้นนะครับ ทั้งเป็นรายเดือนและรายสัปดาห์นะครับ เราสามารถซื้อตอนเช้าตอนบ่ายแล้วแต่เรากำหนดครับ ทั้ง 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 12 เดือน ทั้งหมดเราสามารถกำหนดเองได้ ส่วนวิดีโอเดี๋ยวผมจะทำมาอีกชุดหนึ่งสอน DCA โดยเฉพาะนะครับ ข้อมูลอื่นก็ไม่มีอะไร ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนประกอบของโปรแกรม Streaming ที่เป็นโปรแกรมยอดนิยมที่ใช้ในการซื้อขายหุ้นอยู่ในปัจจุบันครับผม